สวัสดีครับผมช่างจักรนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มากับน้องเจนนะครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงรักษารถนะครับ แล้วก็การตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องถึงมีการบำรุงรักษาและการตรวจเช็คนะครับ เพราะว่ารถของเรานะครับ ถ้าไม่ได้รับการตรวจเช็ค หรือว่าการบำรุงรักษารถของเราก็จะเสื่อมไวพังไวเนาะน้องเจนเนาะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเราจะทำให้รถเรามีอายุการใช้งานที่นานแล้วเนี่ย เวลาซื้อขายซื้อขายขายต่อกันเนี่ย รถของเราก็จะขายได้ราคาแพงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับราคาดีด้วยใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า วิธีการตรวจเช็ค หรือว่าการบำรุงรักษาส่วนต่างๆของรถนะครับ เราจะไปดูอะไรบ้างนะครับ ก็ในส่วนที่ท่านผู้ชมนะครับ สามารถตรวจเช็คได้เองนะครับ ก็จะแนะนำในส่วนของอ่าของเหลวนะครับ ในห้องเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถตรวจเช็คเองได้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเรื่องของน้ำมันเบรกก่อนนะครับ ครับผมตามมาดูเลยครับ ในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันเบรกที่เราเติมจากศูนย์บริการนะครับ รถที่ออกไปเนี่ยเราจะเติมไว้ที่ระดับ max นะครับ ก็คือระดับสูงสุดนะครับ ในกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ก็จะมีระดับ max แล้วก็ระดับ min นะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้เช็คกันนะครับ ว่าน้ำมันเบรกของเราอยู่ที่ระดับไหน โดยปกติมันก็ต้องอยู่ที่ระดับ max เนาะน้องเจนเนาะ
ใช่ครับ ระดับสูงสุด
ใช่ ถ้าเกิดมันยุบต่ำกว่าระดับ max ลงไปเนี่ย แสดงว่ามันอาจจะเกิดการรั่วในระบบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันรั่วนะครับ ก็จะทำให้เบรกเราไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันเบรกมันยุบต่ำลงไปจนถึงต่ำกว่าระดับ min เนี่ย เราก็จะต้องเอารถมาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการนะครับ ทีนี้ระยะการเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวน้องเจนแนะนำท่านผู้ชมหน่อยว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกตอนไหนตอนกี่กิโลอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับก็มาถึงในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้น้ำมันเบรกของ Isuzu นะครับหมอจะแนะนำนะครับการเปลี่ยนถ่ายนะครับทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับหรือประมาณ สอง ปีหนึ่งครั้ง
อ๋อ
นะครับหรือประมาณ ยี่สิบสี่ เดือนนั่นเอง
ยี่สิบสี่เดือนเนาะ
อ่าใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ารถไม่ค่อยได้ใช้ใช้น้อย ปีหนึ่งวิ่งห้าพันกิโล
อ่าครับก็
สองปีหมื่นโลยังไม่ถึง
ครับ นับเป็นเดือนเอา
นับเป็นเดือนเอาเนาะ
ใช่ครับยี่สิบสี่ เดือนครับทำการเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับเนาะ
ยี่สิบสี่เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง อ๋อครับผมได้
ก็ ครับ
คลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของน้ำยาหม้อน้ำกันบ้างนะครับ ว่าเราจะมีการบำรุงรักษาหรือว่าวิธีการตรวจเช็คอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องเจนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ